สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Cyber Meta นะครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็ถอนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพิ่งเล่นไปเมื่อวานนะครับ ช่วงประมาณ3 ทุ่มนะ ก็ถอนไปเรียบร้อยนะครับ1ดอลลาร์นะแต่ว่ามันมีการปรับใหม่นะครับ ถอนขั้นต่ำตอนนี้เนี่ย3ดอลลาร์ในส่วนของสลิปเงินเข้าธนาคารเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างๆคลิปนะครับดูข้างๆเลย เดี๋ยวสามารถดูได้นะครับ แล้วก็โค้ดรหัส บาร์โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไปข้างๆอีกข้างหนึ่งนะครับโอเคทีนี้เนี่ย มาดูในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ คนที่ เล่นใหม่นะ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำก็คือ มันจะได้ตัวนี้นะครับธนบัตรมา 9,000 นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อตัวนักขุดก่อนนะครับ ซึ่งซื้อตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ราคา 9,000 นะครับ ในส่วนของการซื้อนะ ตอนแรกเนี่ยมันจะแถมมาให้ 1 ตัวนะครับ คืออย่าเพิ่งไปอัพนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีกดข้อมูลนะครับนะ มันจะมีให้อัพ แล้วก็การชาร์จพลังงานนะครับมันเป็น robot ซึ่งชาร์จพลังงานก็คือ 1 วันเนี่ยมันจะใช้ ธนบัตรก็คือ 0.30 นะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะมีบอกรายได้นะว่าขุดวันหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยถ้า 1.0 นะครับก็เท่ากับ1ดอลลาร์นะครับ ก็ตามนี้เลย เราสามารถนำมันออกมาได้นะครับเนี่ย แล้วก็นำไป ทำงานต่อได้นะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเพื่อนสามารถขโมยได้นะครับ แล้วก็ ต้องใช้ธนบัตรในส่วนของการเฝ้านะ ใช้ 1,000 เลยนะครับ อันนี้เฝ้า 7 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยผมมี ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าตอนแรกมันจะยังไม่ขึ้น 1.01 1.11 นะครับ มันจะเท่ากับ 1,000 เท่ากับ1ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของผมมันเลย900 ขึ้นมา 1,000 ละ มันจะเป็น 1.11 นะครับ ก็ประมาณนี้เท่ากับ1ดอลลาร์กับ11 เซนต์นะครับ โอเคก็ตามนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ มันจะมีให้กดนามบัตรตรงนี้นะ กดนามบัตรตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสแกนได้นะครับ แล้วก็ สามารถใส่โค้ดนะครับ ก็คือ 19705 นะครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ใส่เนี่ยเราก็ไม่ได้ธนบัตรเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือจะ กดผ่านลิงก์ก็ได้นะครับ มันจะมีโค้ดกรอกให้เองอัตโนมัตินะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนผมมีคนสมัครต่อผมก็คือ 3 คนนะครับ ได้300 ธนบัตรต่อ 1 คนนะครับ ก็ตามนี้ ซึ่งผมก็มาอัปเกรดนะครับ แล้วก็ชาร์จพลังงานมันไป ก็ให้มันทำงานต่อ ในส่วนของภารกิจนะครับ มันจะมีให้กดไอ้ตรงรูปกาตรงนี้นะครับ ซึ่งอันแรกก็คือส่งแชท ส่งข้อความในแชท Channel โลกนะครับ ก็จะได้บวก 1,000 นะครับ 1,000 เอ้ย 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันสามารถเปิดบัฟได้นะครับ เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มอัตราแฮชเพิ่มนะครับ หรือว่าเพิ่มอัตราการขุดเนี่ยประมาณ 10% นะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เปิดบัฟไอ้ตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไป กดจิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกให้เนี่ย นาน 2 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะเปิดเพลงนะครับ มันก็จะขุดรัวๆไป ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงมันสามารถอัปเกรดเหมืองเลเวลได้นะครับ ก็คลิกไป จิ้มไอตัว คิตเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็คลิกอัปเกรดเมืองตรงเหลืองๆตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คลิกไป นี่นะครับ มันคือ ต้องมีนักขุด 5 คนนะครับ ถึงจะอัพเป็นเลเวล 4 ได้นะ ก็ตามนี้เลย ตัวนี้เนี่ยถ้าผมจะเข้าใจไม่ผิดนะ ยิ่งเราอัปเกรดเยอะเนี่ย เหมืองเรายิ่ง ขุดได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตามนี้ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกอะ มันจะขึ้นรายได้แต่ละวันของเรานะ ของผม 1 วันเนี่ยจะได้ 2.11 ดอลลาร์นะครับ หรือว่า 2 ดอลลาร์91 เซนต์ต่อวันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ค่าชาร์จแบตเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ 6 นะครับ 6 ธนบัตรก็คือตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะ เดี๋ยวแบตมันหมดเนี่ย เราก็ไอตัว robot มันก็ไม่ทำงานนะ ซึ่งดูได้จากตรงไหนก็ตามที่ผมบอกนะครับ ก็คลิกดูข้อมูลนะครับ นี่เลยแบตตอนนี้เนี่ยก็คือ มันเหลือ 84% ละ เราสามารถกดชาร์จได้นะครับ เนี่ยเราก็กด ชาร์จแบต มันก็ชาร์จสำเร็จนะครับ เต็ม 100 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็เช็คไป ชาร์จแบต 0.3 นะครับ มันไม่ถึง 1 นะ ชาร์จแบตไม่เปลืองเท่าไหร่ แต่ว่าธนบัตรเนี่ยเราก็ต้องมีนะครับ ขุดไป เดี๋ยวนะ ดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันช่วยแล้วโอ้โห มีชาร์จแบตด้วย ตัวนี้ 0.55 นะครับ มันมีไฟตรงหมวกนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของจดหมายนะ ผมลืมแจ้งไปอีกทีหนึ่ง หรือว่าผมแจ้งไปแล้ว ก็คือถอนขั้นต่ำแต่ก่อนเนี่ยมัน1ดอลลาร์ ตอนนี้เนี่ยเป็น3ดอลลาร์นะครับ ตรงไหนวะเนี่ย ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย ถอนขั้นต่ำก็คือ ถอนขั้นต่ำนะครับ ก็คือ3ดอลลาร์นะครับ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของการถอนนะครับ เราคลิกดูตรงไหนก็คลิกดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยววงดีกว่า ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป นี่นะครับ ก็คือมันจะมีเวลาการถอนนะ ก็คือ 10 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ ในส่วนของผมผมถอนไปก็คือ เวลาตอนนี้เนี่ย เวลาของในระบบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะ ก็คือมันขึ้น 3 นาฬิกา 3 นาทีนะครับ แต่ว่าผมถอนไปก็คือ 10 นาฬิกา 3 นาทีนะครับ แล้วก็เงินเข้าไปตอน 12 นาฬิกา 12 นาทีนะครับ ก็ใช้ระยะเวลา 2 ชั่วโมงกับ 9 นาทีนะครับ ก็มีเงินเข้านะ 31 บาทกับ 50 สตางค์นะครับ ก็ตามนี้ ตอนนี้เนี่ยก็จ่ายปกตินะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถอนขั้นต่ำมัน3ดอลลาร์ละ ทีแรกว่าผมจะมาถอนให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่ารอถอน3ดอลลาร์ก่อน โอเคก็ตามนี้ ชาร์จแบต อ๋อ มันมี quest ตรงนี้ด้วย ชาร์จแบต3ครั้งนะครับ แล้วก็รับเพิ่มอีก1ชั่วโมง แล้วก็ กดไป แต่ว่า buff เรากดไปละ ก็รอมันหมดไป2ชั่วโมงเราค่อยเปิดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยพยายามเข้าเช็คเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโดนเพื่อนขโมยได้นะ แต่ว่าวิธีการหาธนบัตรเนี่ย อันนี้เนี่ยผมยัง หาไม่แน่ใจนะ คือนี่เนี่ยผมก็ได้มาจาก ข้อความแล้วก็มีเพื่อนสมัครต่อผม เดี๋ยว ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเพิ่มเพื่อนได้อยู่ เดี๋ยวลองพิมพ์ไปดิ ไม่เป็นไร คำของเพื่อน ไปดูแชทโลกก่อนดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เพิ่มใครนะครับ ก็กำลังงมๆอยู่นะ หัดเล่นอยู่ ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย ส่งไม่ได้ด้วย มีฮอต แข่งเดิมพัน อันนี้ช่างมัน ตลาด โอ้โห ตลาดถ้าซื้อ ใช้ 22 โอ้โห เวรละ เฮ้ย แพงจังวะ อันนี้ 16 ค่าแบตอุปกรณ์ก็คือใช้วันละ5ถ้าซื้อมันไม่พอนะครับ โอ้โห 17 ดอลลาร์เลยนะ คือแพงมากนะครับ โอ้โห ตลาด ทำไงมีซื้อกับเขาบ้างเนี่ย คือของผมมีแค่1นะครับ ซื้อไม่ได้ รายได้ต่อวันอยู่ที่2 ดอลลาร์ ไม่เป็นไรเราเอาวันละ2 ดอลลาร์นี่แหละ ก็สะสมไปเรื่อยนะครับ มันมีฝากขายนักขุดด้วยนะ โอ้โห นี่ขนาดนักขุดยังไม่มีเลย จะซื้อก็ไม่ไหวนะครับ ราคาแพงเกิน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตให้แล้วนะครับ มันก็จ่ายนะ แต่ว่าคนเล่นใหม่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา 2 วันนะครับ ถึงถอนได้นะ ส่วนผมเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เล่นมาก็คือเกือบ 24 ชั่วโมงนะครับ เกือบ 1 วันละ อันนี้เนี่ย เล่นมา 22 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ถอนไปแล้ว 1 ครั้ง ตอนนี้เนี่ย มี 1 ดอลลาร์ละ เหลือ ถ้าถึง 3 ดอลลาร์เนี่ย ผมก็ได้ถอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมได้ถอน เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ